สบายดีจ้ะพี่น้องสบายดีเพื่อนสุขุสุคนพี่น้องจ้า
คือเมื่อยแห้ง
อยู่
กำลังเดินทางกลับบ้านตอนนี้เนาะ
มันก็เมื่อยใช่ปะ
สบายดีเด้อค่ะเด้อ
เมื่อย
ป้าดทุกสายพากันหอดคำหอด
สวัสดีพี่น้องยังอยู่น้ำกันคือเก่า
หอดข้ามหอดมืด
ป้าเขาเขาไปเที่ยวสารวัน
คลิปใดคลิปใดก็ยังอยู่น้ำกันเบอร์สามเบอร์สี่อยู่
หลง ทางพี่น้องเอ้ยอืม สี่คนเหลือสี่คน ขั้นอำอำลาหอดบ้านนะไปจากป่านนี้พากันลงทางพี่น้องเอ้ย
เอาว่าเขาน่ะสิเข้าหาขี่รถไว้เลยเนาะ
ใกล้เลยละ
นี่
ใกล้เลยละ
บ่ไปประคับรถไว้เนี่ย
นำก้น
อันนี้บ่ได้ขับไว้ค่อยค่อยเมื่อ
สุดท้าย
ทางลงทางพี่น้องจ้าแล้วก็
บ่แม่นครับไว้ดอกมันหลงทาง
ปั๊มน้ำมันน่ะ
เอ๊ะเอ๊ะ
ปั๊มได้กระปิด พอสิแวะใส่ ลิตรละเศร้าห้าพันกีบพี่น้องโพดโพว่าแพงก็เลยบ่ใส่ไปแวะใส่ปั๊มหนา
เอ๊ะ
เศร้าห้าพันกีบ ห้าสิบบาทพุ่นเนาะ ปกติน้ำมันมันสิอยู่ระหว่างเศร้าพันเศร้าเอ็ดพันก็พอใส่อยู่
ประมาณเศร้าปลายพันเนาะ
แม่น
เศร้าพันหรือ
ทางลงทาง
เศร้าเอ็ดพัน
ไปปั๊มได้กระปิดพอสิใส่พอลิตรเศร้าห้าพัน ข้ามแล้วสิ
มัน
แวะกิน
บ้า
ปั๊มน้ำมันค่ะ
ข้าวอีกแล้วนี่เนาะ
น้ำมันเขายังมีลายอยู่
อยากใส่ไว้นะเพื่อตุนไว้นะเฮาเพื่อสิฮอด
ออดอยู่ดอก อ่ะแต่เติมใหม่ก็ดี
ข้ามแล้วแวะกินข้าว บ่ได้กินข้าวอัน กินข้าวแต่เช้ากินข้าวเปียก ข้าวเที่ยงก็บ่ได้กินนะ
คนกินตอนมาแต่
เป็นวินแล้วก็หลับเลย
มาแต่โหนสลีพากันกิน
ค่ำแล้ว กลับเมื่อบ้านเฮาพี่น้องเอ้ย
กินมาลงก่อน
แม่สลอยโทรนำมาพามาหาเห็ดปวกว่าซั่นเห็ดปวกออกสองสามมื้อแล้ว
ปวกออกแห้ง
เนาะเห็ดปวกกลางไปหาดิเนาะ
ไม่ปวกนะออก
มันหมู่ใหญ่เด้มันดอกดำๆอันนี้
อย่างออก
เฮ็ดเมื่อยออกแล้วยังไม่ได้ดำหน้าอยู่
พี่น้อง แม่นเนาะออกจะเป็นจักเทื่ออะไรเห็ดปวกนะก็ได้
แม่นออกดูอันนี้ประมาณหาเทื่อละสลอยเฉพาะเฮ็ดปวกนะ
เฮ็ดออกตั้งแต่เดือนสาม
เนาะ
เอาเฉพาะเฮ็ดปวก
ได้กินตั้งแต่ ปีใหม่
อืม
นั่นแหละ
แต่สงกรานต์พี่น้องเอ้ยเห็ดนะ
คอยได้กินส้มใจเลยสำหรับสามปีที่เราคอย
ไปหากับชาววันนะเนาะ ได้ปั๊มน้ำมัน
สามปีที่เราคอยสาวันวะ
นี่แอบเลยปั๊ม
ปั๊ม
วันนี้เขาขึ้นมีของลาย
เด้ฮอดปั๊มเลยพี่น้อง
ปั๊มปะละลัมปั๊มปั๊ม
มีมี
ไปสิ
เบิ่งปั๊มหะมีเท่าไหร่ ฮอดปั๊มแล้วมาเบิ่งปั๊มนี้ราคาเท่าไหร่พี่น้อง
รถพ่อวง
รถพ่วง
เอาภาษาไทยเขาอ่านอยู่ที่เนาะ
ข้ามแล้วพี่น้องเอ้ย
ไหนเนี่ยไปเรื่อย
ลงพากันลงทางพากันลัดอัน
เอออะไรกับแม่นตัวน่ะ
มาจากทางอันเส้นอัน
เลาะเลาะเลาะ
บ่อนท่องเที่ยวแล้วเนาะ ทางอันขึ้นมาทางปากซองเนี่ยหนาวนะแล้วพากันลัดออกมาใส่อันสารวันลัดออกมาแล้วก็
มันหลายทาง
พัดลงทางบ่จื้อมันบ่ได้อันนั้น สัตว์เข้าไปอยู่ในอันตัวเมืองอันสารวันพี่น้องเอ้ย
กลับมาใหม่
โยนข้ามกลับออกมาใหม่บาดนี้ ค่ำแล้วมาลาสิฮอดบ่จักปานนี้
โอ้
นางนำหน้าไปแวมแวมนำก็บ่ทัน
ยังบอก
พากันลงทางอีก แต่ก็บ่ได้ขับไวค่อยขับเมื่อพี่น้องพอ บ่มีบ่มีผู้เปลี่ยนขับรถ
เมื่อยนะ
เมื่อย
ออกจากนั้นก็ยามัน
พัดลงทางค่อยเมื่อเนาะฮอดค่ำฮอดเดึกก็อย่ามัน
ออกเดินก็ยามันเมื่อยเอาปลอดภัยไปก่อน
เนาะ อยู่แต่ว่าฝนบ่ตกเนาะมันก็สิละแล่นอันสะดวกแหน่ ถ้าฝนตกเราก็สิแล่นลำบาก แต่ตาต่ำแล้วบ่
ครอบครัวแหละสาวอาจจะขี่สลิง
แม่นบ่
คือหมูจิถึงเสื้อ
อืมมันจะกระบะ
สองคนทางล่างนั่นหลับไปตื่นหนึ่งสลอยยังบ่ได้นอน ยันคนขับรถบ่มีหมู่เว้า ม่วนบ่วะ ม่วนเนาะ
วันจะเมื่อยเลย
ม่วนเมื่อยพี่น้องจ้า
แข่งขากันทำเน่าเบิด
ได้มาเบิ่งเห็นสิ่งแปลกใหม่เนาะ
แม่
แล้วก็อยู่แต่ในบ้าน นางขาสำเนานาง
แต่ว่าซุมเฮามันมาแบบว่าฟ้าว
เนาะ
ไป
แม่นไปเผามา
ๆแบบ แล้วมันก็เลยมัน
แม่น
เผา
เมื่อยเลยเมื่อยหลายบ่ม่วนอีก
มัน เมื่อย ก็ม่วนเนาะ
ทั้งม่วนทั้งเมื่อย
ม่วนเมื่อย
ก็คือตอนมึงมานะเฮาบ่ฮู้ว่าสิมา
กลับบ้านแล้วกลับสู่บ้านเฮาบัดนี้
มันกระทันหันเกิน
ค่ำมันสิมีรถพ่วงหลาย
มาผัดคือเช้าเมื่อย
รถบรรทุกรถขนส่งสินค้า พี่น้องจ้า
จะคือสุภาพสิขี่รถไปหลอดหัวเลยเนาะ
เนาะ
ผูกแบบผูก
มาเบิ่งราคาน้ำมันปั๊มนี่พี่น้อง ลิตรเท่าไหร่ก็สามพัน
สามพันห้าร้อยห้าสิบกีบ
ห้าร้อยห้าสิบกีบก็ยังพอฟังนะพี่น้องไอ้ลิตรห้าพันเนาะปั๊มหนึ่งน่ะลิตรสองพันห้าร้อย แพง
แม่น
อันนี้ใส่ก็สิแวะกินข้าวอีกเมื่อยบ่
เมื่อย ทั้งเมื่อยทั้งม่วน
มันบ่มีผู้ขับเปลี่ยนทั้งหมดทั้งมวล
คุ้มอยู่ ได้เที่ยวหลายบ่อน
เนาะ
ครั้งแรก
ครั้งแรกเลยพากันได้มาพี่น้อง
ไปปัญหาน่ะไปนอนแน่เด้อ
หึ
นี่อัน
อืม
รีสอร์ทเขาจอดไว้
มาเถอะน่ะมาแบบครอบครัวเนาะมันจั่งม่วนเอื้อบ่อืม
แม่นอยู่
ป๊าดกดกลัวเธอนะทันจิมาเบิดนะ
ป๊าด
มันมันก็
สิสิบ่ได้เหมารถทัวร์มันบ่
เพราะว่ารถอันทัวร์สี่สิบห้าบ่นั่งพู้นแหละพี่น้องเอ้ยอืมใกล้สิลงนาแล้วบัดนี้ก็สิบ่ได้ไปไสแล้วพี่น้องเวียกหลาย
มัน อืม
ฮอดยามนาแล้ว
พอแล้วนะ
แม่น
กากก็เริ่มยาวแล้ว
แม่นฮอดยามไร่ยามนาแล้ว
ม่วนอยู่
ไปทางมาตอนนี้ก็เจ็ดโมงแล้วพี่น้องเจ็ดโมงแลงเลย
น่าสิฮอดสิบเอ็ด
ยังจังไหม
ยังบ่ได้ฮอดนาโป่งซ้ำ
น่าสิน่าสิฮอดสิบเอ็ดโมง
ยังอยู่สี่สิบกิโลจึงสิฮอดนาโป่งพี่น้องเอ้ย
เขาเอามาลา
อำลายังอยู่
เขาไปกินข้าวที่ร้านโปงเลยเขากำลังออก
เขาฮอดนาโป่งแล้วอำลานะเฮายังสี่สิบกิโล
เขาอยู่ในน้ำผงนะ
เขากำลังสิออก
กำลังสิออก
นี่แวะกินข้าวมันทางมันมืด ทางบ้านเฮาน่ะเนาะมันบ่มีดอกไฟ
มันมีอยู่นะ
เฮาลัดออกมาทางอันสาละวันลงแล้วก็มันแล่นรถบ่ได้เพราะมันเขาสิเว้าว่ามันผ่านกลางผ่าภูมาเนาะ
แม่น
ทางมันสิเป็นค้อยแล้วก็มีขัวเป็นค้อยเป็นโนนแล้วมันแล่นรถบ่ได้ทางทางมันโค้งถ้ามาทางตรงมันสิฮอดไวกว่า
ยังคืนรถพ่วงหลาย
แม่นรถพ่วงก็หลาย
แสดงว่าเขาน่ะใส่เส้นทางเรานี่เนาะเขาเกียร์เครื่อง
แม่น
เขามักเดินเส้นแบบนี้แต่แบบมันรถอาจสิบ่หลายคือเส้นนั้นเขาเนาะ
แม่น
เส้นนั้นนะเขา อันเดิกเก้าอะมันมีสิมีเวลาของมันนะ
อืม
เขาเคยไป
แบบ คันรถพ่วงอะมันสิมีเวลาเก้าโมงหรือให้หยุดแล่นอิหยังประมาณนั้น
เออ
เขาก็สิมีเวลาหยุดแล่นกับให้แล่น คันมาเล่น
เอาตดมันบอก
ทางก็ฮอดทางเลขที่สิบสามพี่น้องเอ้ยป่าไปสี่ชั่วโมงซ้ำขึ้นเวียงจันทน์หกชั่วโมงเลยเพื่อฮอดค่าลงมาสามชั่วโมงค่ากลับหกชั่วโมงพี่น้องเอ้ย
เลยเวียงไปเจ็ดชั่วโมงแล้วก็ต้องแวะพัก
เป็นอะไรเด้โชเฟอร์
เพราะว่า
แค่พักกินข้าวเนาะพอได้พักนะ
บ่ไหว บ่แม่นบ่ไหวมันบ่ไหวแต่เฮิงแล้วล่ะ
ไว้ก็ต้องไว้แหละออยเอ้ย
มันบ่ไหวตั้งแต่เลี้ยวพู้นแล้วบ่
ไว้เขาก็ต้องไว้ เดึกแล้วพี่น้องเอ้ยฮอดบ่นี่
ดึกแล้วฉันยังไม่ถึงบ้าน
บ่หน่อยส่งมาถามฮอดไสแล้วว่าซั่นหลงทางว่ะ ม่วนขนาดเนาะ แวะกินข้าวซื้อของฝากคนบ้านก็สิได้แต่อัน มักนาดทุเรียนแล้วก็ซื้ออัน มะเขียบหรือว่าน้อยหน่า มาปั่น
คำคมอาจสิบ่เสีย บางเขียบมัน
ปั่นให้อันบ่าวอ้อยถือมานำถือมื้อบ้านแหน่ บ่อยากมาหาเห็ดปวกบ่
โอ้ย
ผมมีแห้งเอาอะ
<laughs> บ่มีแรงว่ะ
มีง่าย
ข้อยยังคิดอยากไปหาอยู่เลย
เมื่อวานที่มื้ออื่นสิเอิ้นกันคานไปเลย
ข้อยต้องลุกเดี๋ยวๆสิไปหาเห็ด
ไปบ่
เอาบ่ได้ซื้ออันนั้นมาใส่เฮ็ดเอื้อย อันนั้นของดอยอะไรที่เจ้าพายนะ
ฮะ เพลงกระดอกพี่น้องถ้าเราสิซื้ออันตัวอันถ้าเราออกว่าสิไปเก็บกระเพนะ
ตอนนั้นเราเก้าร้อยบ่
สี่แสนแปดเลยเหรอ
กระตา
สี่แสนแปดสิบพัน
มาซ้ำกันกับเฮาขี่อันนั้นเลย
เก้าร้อย
เก้าร้อยบาทพุ่นแพงมันเป็นหวายแต่มันก็คือสิดีก็คักเด้เนาะเฮาออกอะเนาะ
เออไว้
และอีกอย่างหนึ่งก็
แต่ว่าคนทางเหนือกับทางใต้เขาเจ้าสิมักออกแบบนั้นมันสบาย
ไปหาหน่อไม้ขายเขาเขาใส่เก็บกาแฟดิ
พวกผู้พวกหยังได้เขาอองได้เวลาเขาเก็บกาแฟเขาต้องอองใส่ทาง
แม่น
มันเก่า
หลังมันมันหนักเด้
เฮาพายกระต้าน่ะมันหนักเฮามาเจ็บบ่าได
ค่ะ
แม่นเขาต้องอองเอามันจะบ่หนักมันจะบ่เจ็บบ่า
แม่น
เขาเจ้าเก็บกาแฟแล้วหมดจากหมดจาก
เฮ็ดให้ได้ติสักกะตาแบบออกเนาะ
อืม
ไปหาหน่อไม้
หาหน่อไม้หาหน่อไม้ตัดแล้วก็สอดส่งหากันค่ะ
เขาท่าดีเด้เนาะพี่น้อง
จึงเอิ้นอิหยัง
เขาบ่ได้เอิ้นเปบ่
บ่ได้
แม่นบ่
แวะกินข้าว
ยังจ้ะ
แวะกินข้าวพี่น้องเอ้ย ส่วนอำมาลาฮอดบ้านแล้วก็บ่แป๊บ
ขับให้เก็บขับ
แวะกินข้าวหิวข้าว
ปวดแขน
ไปไปพี่น้องกินข้าวน้ำกัน
ปะ ไปย่างย่าง
หลังจากที่ลงทางกัน
โอ้ เพลียหลาย เพื่อฮอดก็ดึกประมาณสิบเอ็ด
กินบุฟเฟ่ต์อะกินหยัง
เอาบุฟเฟต์ร้านชินดาดบ่นี่ ร้านชินดาดหรือร้านอาหาร <laughs> ร้านหยังก็กิน
ทำ
มันดึกแล้วเขาเจ้าเริ่มปิดแล้ว เนาะ
เอออันนั้นเรา
กินข้าว มามันดึกแล้วเนาะ เป็นร้านบุฟเฟต์พี่น้องเอ้ยมา ก็สิมี ประมาณนี้
เอาหยังปลาหมึกบ่
อาหารทะเลก็สิมีแต่ปลาหมึกเนาะ
นั่นบ่มีอย่างเดียวบ่
นี่
อันนี้
ทะเลมีแต่ปลาหมึก หิวแรงบ่วัน
โดย หิวข้าวเลยเลย
<laughs>
อันนี้ข่อยมักมักมัก
กินบุฟเฟ่ต์คนละสี่สิบห้าพัน
บ้านเฮาเอิ้นข้าวปาดบ่ทางนั้น
ข้าวปาด
เป็นขนมสั่นเนี่ยเนาะ ทางไทยอะ
ขนมชั้นบ่
แม่น แต่เขาจะมักเฮ็ดเป็น
ก็พอดีซูเปอร์ได้
พักผ่อน
ยืดแข้งยืดขาพี่น้อง
หย่อนใจ
พักผ่อนหย่อนใจ
เมื่อยแห้ง
ไปอีวัน
เมื่อยแห้งกัน
อำมาลาฮอดบ้านแล้ว
ฮะ
บ้านแล้ว
ฮอดแหละ
สิฮอดแล้วปะนี่เนาะ
โอ้ย
สิฮอดแล้วปะ
<laughs>
อ่ะนั่งนั่งกินข้าว พอดีแคมทางพี่น้องเอ้ย
โอ้ยว่าเอาโทรสั่งจองมีโต๊ะเอาคนเดียวเลย
บ่มีไผเลยจนเขาเจ้าสิปิดแล้ว
เมาเมาล้านเลย
แม่นบ่เนี่ย
บอ
เอา
ไอ้
เบิ
สินั่ง
โทรมา
ดร้านก็มีแต่ซุมเราน่ะแม่น
จนเขาปิดเลยเนาะเอ้ย
ว่าไอ้โทรเมาล้าน
เขาเจ้าสิปิดเบิดแล้ว
โมโหบ่
ไอ้โทรมาเอาหลาน
เออ
แม่นหยังอ้ายกับน้องพี่น้องเอ้ยอะชมกันละ
แบบใจพิเศษ
<laughs>
เอ้ากระเบื้องที่ผมมีไพ่เห็นบ่นะ เมาเลยมันบ่เออ
พี่น้อง ซูเปอร์ก็จนแบบเมื่อยแล้วเออเลอเว้าอันหยังก็รถพ่วงอันมันเป็นภาษาไทยรถพ่วงในท้ายรถเพิ่นว่าอิหยังก็
ไอ้คนบอกว่ารถเขาวงวะ
รถพ่อวงเพิ่นว่า
ไม่โคตรค่ะ
แม่นอยู่ รถพ่อวง
ปิดหานจากโมงบ่เนี่ย
สิบโมงครึ่ง
ตอนนี้มันจะโมงเหรอวะ
อืมเก้าโมงแล้ว
อ่ะ
เก้าโมง
สั่งแล้วเจ้าก็เลยเวลาไปแล้วคอยชี้นางเถิงๆรถ
<laughs>
ยังบ่ฮอดเก้าโมงนะ
มันเมื่อยแล้วก็กินอะไรแบบนั้นเนาะ
ใจเย็น เอาก็สองโมงสองทุ่ม
อ่าสองทุ่ม
สองโมง
พี่น้องเอ้ยแม่นก็บ่ได้ตอบสองสามมื้อแล้ว
ขอโทษขออภัยเนาะ
เพราะว่า
ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องจ้ามื้ออื่นสินำตอบ
สินำตอบหรือสินำเก็บเฮ็ดเลยมือนะ
สินำ ตอบเม้นแล้วก็สิหาเฮ็ด หรือว่าตื่นมาสิบ่มีแรงไปหาบ่จัก
ย่านบ่อิ่มไม่เอาอีก
อืม
ป๊าดพี่น้อง
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง เนาะ
กินเบิดจั่งมาตักเอาใหม่ร้อย
เออกินเบิร์ดจะมาตั้ง
<laughs> ตาใหญ่กว่าท้องกินซะก่อน
ตาใหญ่กว่าท้องแล้ววะ
หิวอะไร
หิวแห้ง
หิว
อันซีมขับปาดกัน
มีเอฟเฟกต์พี่น้อง
แห้งแบบนี้
มันเงี้ยงมันเนี่ย ฮะ
เขาเจ้าสั่ง
แจ่วสิมี อาจสิเป็นแจ่วซีฟูดบ่
แม่นเจียวเจียวหวานแต่ว่าเขาเอาซีฟู้ดนี่อันนี้คือซีฟู้ด
อาจสิ แจ่ว แม่นแจ่วซีฟูด
ปลาเดี๋ยวนะไปเลย
อันนี้สิเป็นแจ่วถั่วอันสะร้อยมักมักกินอันทางทางลาวน่ะ
คือที่สุดเลยใช่ไหม
สะร้อยมักทางลาวสิเป็นแจ่วอัน
นี่ได้แล้วได้แล้ว
แต่ว่าอยู่แถวบ้านมันสิมีแต่เป็นแจ่วอัน คือทางไทยเนาะ
อืม
แจ่วซีฟูดบ่
แม่น
สะร้อยมักกินแจ่วถั่ว
นี่อยากบอกว่าหิวหิวเลย
ชาววันหิวแฮงพี่น้องเอ้ยกินนะไหมเมื่อยบ่รถพ่วงเป็นรถอันพะวง รถพ่วงเป็นรถพะวงเด็กก็ไปอีกแล้วรถพะวงนะ
โค้งไปอีกเลย
เดี๋ยวผมเปิดให้ เสียงด่าเด้
ใช่ไหม ว้าว
อืมไม่เมื่อยได้กินอันแบบร้อนๆกันเนาะมันแห้งเลยเนาะจะภาพตอนไปกับตอนกลับพี่น้องเอ้ย
หัวยองของกุ้ง บ่จักห้องบ่จักไห้
พากันเมื่อยกันสะบักสะบอมพี่น้องเอ้ย
<laughs> เมื่อยเนาะ
เพื่อที่ฮอดบ้านลงลงทางกันกันกัน
เพื่อสิฮอดบ้านพี่น้อง พี่น้องจ้ามานี่สำหรับกสิขอเก็บภาพบรรยากาศเพียงเท่านี้เนาะพากันหิวข้าวแห้งสิกินข้าวไปเนาะแม่นกินสิ้นดาดพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้าพี่น้องมื้ออื่นก็สิแนะนำตอบแม่นขอโทษเบิดสุผู้สุคนเด้อจ้าพี่น้องจ้าแม่นก็บ่ได้ตอบสองสามมื้อแล้ว ไปแล้วสบายด
สวัสดีเด้อพี่น้อง
ี
สบายดีเด้อค่ะเด้อมีเอฟเฟกต์บ่
เด้ อ